แต่ตกลงแล้วไม่ผิดนะฮะ
ใช่ไหมครับคุณชูวัฒน์ข่าวบอกมาแล้ว
เมื่อวานปปชฮะปปชมีมติไม่ฟ้อง
อืม
คือไม่มีหลักฐานเพียงพอ
อืม
ฮะกรณีคุณทักษิณกับคุณสุริยะซึ่งเป็นเป้าสองเป้าที่ถูกโจมตีหนักในช่วงของ
ครับ
ก่อนการรัฐประหาร
ก็เป็นประเด็นที่ถูกใช้บิวเพื่อรัฐประหารทั้งนั้นนะครับ
ใช่ใช่แล้วที่จริงแล้วจะเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ ที่มีกลิ่นทุจริตอยู่เพียงโปรเจกต์เดียวของสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ อืม อืม
คือสนามบินใหญ่มาก 40 ปีสร้างไม่เสร็จเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มีกรณี ซีทีเอ็กซ์ กรณีเดียว
อืม
แล้วปรากฏว่าที่สุดแล้วปปช. ซึ่ง แต่งตั้งจากคณะมนตรีด้วยใช่ไหมฮะ ไม่ฟ้อง
ไม่ฟ้อง
อืม
แล้วบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอที่จะเอาผิดทั้งคุณทักษิณและ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ
ครับ
อดีตเลขาธิการพรรคไทยรักไทยและก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคมในช่วงเวลานั้น
คมนาคมครับแล้วก็เป็นคนสำคัญเป็นเลขาพรรคไทยรักไทยยุคนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนั้นชื่อเล่นคุณสุริยะคือ Mr. ATM แต่ว่าคือแต่ issue คือก็ไม่ผิดไงฮะผมคิดว่าตอนนี้สังคมต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหาแบบว่าผิดนะ
ฮะ ครับ อืม
ถึงเวลาเขาถูกเคลียร์เนี่ยมันต้องมองกันอีกทีนะ
ครับ ฮะแต่ก็จะมีสื่อบางกลุ่มไปพูดนะฮะว่าที่ไม่ผิดเพราะอะไร
หาหลักฐานไม่ได้
หาหลักฐานไม่ได้อะไรก็ว่าไป
แต่ถ้าปปช.หาหลักฐานไม่ได้ก็แสดงว่า มันคงจะไม่มีหลักฐานไง
ครับ
ครับ
แต่ว่าคุณสุริยะครับ
แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเรื่องคดีนี้กรณีนี้ไม่มีการทุจริตนะฮะ
อืม
อ๋อ
ครับ
เพราะว่ามี6ข้าราชการที่โดนตั้งอนุกรรมการสอบสวนใหม่แล้ว
อืม ครับ
นะครับ
แต่ว่าไม่ถึงตัวคุณทักษิณและคุณสุริยะเพราะฉะนั้นคุณสุริยะก็อาจจะกลับมาเล่นการเมืองได้แล้วหลังจากเงียบหายไปนาน
ครับ ครับที่เงียบหายไม่ใช่เพราะคดีนี้หรอกฮะอยู่ดีก็เงียบหายไปฮะผมคิดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองมากกว่าแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมี6ข้าราชการที่โดน
ครับ
ใช่ฮะคือปปชเนี่ยเขาบอกว่าคตสไม่ได้ไต่สวนเอาไว้คือคุณศรีสุขจันทรังสุอดีตปลัดกระทรวงคมนาคม นะฮะฐานะที่เป็นประธานบทม.คุณสมชัยสมประสงค์รองประธานบทม.คุณชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดคุณเทิดศักดิ์เศรษฐมานพคุณสุภเดชภูลพิพัฒน์และพลอากาศเอกณรงค์ศักดิ์สังกพงศ์เป็นกรรมการบทม.คือไปมาเขาจะไปไล่ดูการทำงานของคณะกรรมการบทม.เพราะว่าได้เดินทางไปดูงานที่ซานฟรานซิสโก แล้วก็มีหลักฐานเป็นใบเสร็จแสดง ถึงค่าที่จ่ายว่าบริษัทตัวแทนของเครื่อง ซีทีเอ็กซ์ จ่ายค่าเครื่องบินที่พักและค่าเล่นกอล์ฟ ให้กับชุดเนี้ย
ครับ
อันเนี้ย ที่เขาบอกว่าเป็นหลักฐาน
ครับคือ6ท่านเนี่ยนะฮะคือยังไม่ได้โดนฮะ
ฮะ
นี่เขาแค่ตั้งอนุกรรมการคือปปช.ไปดูแล้วเฮ้ยมันมีมูลใช่ไหมฮะแต่ว่าไปไม่ถึงคุณทักษิณกับคุณสุริยะแต่6ข้าราชการนี้มีแววเนื่องจากว่าไปดูงานแต่ผมคิดว่า
ครับ
ก็
งี้หลัก
แล้วทาง GE Envision จ่ายให้
อืม
จ่ายให้คือผมคิดว่าการดูงานไปจ่ายให้เนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่งั้นเราจะไปเห็นได้ไงว่าบริษัทนี้มีจริงไม่มีจริง
อืม
ฮะก็
ต้องจำเป็นต้องไปดูแต่ประเด็นก็คือว่าเขาพาครอบครัวไปด้วย
อืมแต่เรื่องดูงานปกติผมว่าก็ต้องระวังนะเพราะว่าอย่าง อย่างกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับ มีเรื่อง GMO อะไรเยอะ
ครับ
แล้วบริษัทยักษ์ใหญ่ทางการเกษตรซึ่งเราไม่ต้องพูดชื่อแล้วกันนะครับประเทศนี้มีไม่กี่บริษัทเนี่ยฮะ
ครับ
ให้เงินพวกข้าราชการไปดูงาน GMO ตลอดนะที่ฮาวายเนี่ยตัวดีและไปกันเป็นทุ
ฮะ คือ
ผม defend นิดนึงไหมถ้าไม่พาลูกเมียไปด้วยนะลูกเมียโกรธฮะไปดูงานต่างประเทศไม่ได้
กว่าเล่นทุกปี แต่ก็
ครับ
อันนี้ผมแต่งงานผมรู้แล้วฮะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
issue คืออย่างนี้ issue คือแต่ว่าถ้าเกิดจีไม่ใช่มาเลี้ยงดูปูเสือพวกนี้ก็แสดงว่าการันตีไงว่า
อืม
ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยป่ะมันก็
ครับคือจะบอกว่าอย่าง GT 200เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ไปดูงานถ้าคุณไปดูงานคุณอาจจะเห็นว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทตึกแถว
อืม
ไม่ได้ ไม่มี
ใช
กิจการอยู่จริ่ง
อืม
คือมันต้องไปดูงานอยู่เหมือนกันแต่ว่าใครไปดู
ก็ แล้วมันได้ตังค์เข้ากระเป๋าหรือเปล่า
หรือ เออ
ได้ตังค์เข้ากระเป๋าหรือเปล่าหรือไปดูบริษัทคู่แข่งด้วยหรือไม่
อืม
ถ้าไปดูบริษัทคู่แข่งด้วยก็อาจจะ
คือถ้าไปแค่บริษัทเดียวเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ค่อยเหมาะครับเพราะว่า
ก็มีปัญหาละ
ธุรกิจเดียวกันมีห้าบริษัทไปดูบริษัทเดียวนี่
มัน
มันชัดเจนอยู่
ชัดเจนอะ
โอ้โหอย่างนี้เสนอ
แล้วฮะ
ล็อกสเปคแน่นอน
อันนี้เสนอน่าสนใจมากงั้นอีกหน่อยเนี่ยเขาไปดูงานอย่างนี้
ฮะ พาลูกเมียไปทั้งห้าบริษัทเลย
สักห้ารอบ สักห้ารอบ
ครับ
แต่มีอย่างนี้จริงๆนะครับโปรเจกต์ใหญ่ๆจำนวนมากในบ้านเราเนี่ยเรื่องเกษตรเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการไปดูงานแล้วเอาลูกเมียไปเยอะมากๆ
ครับ
การขอบิน first class เนี่ยมีเยอะ
ข้าราชการไทยก็ไป
คือจริงๆเจตนา
มาก
องค์กรอิสระก็มีฮะ
เนี่ย
ครับ
เห็นนะฮะคือปปช.เขาดูแล้วก็ดูรู้
อืม
ว่าเห็นไม่เห็นแต่ว่าโทษแรงนะฮะ6ข้าราชการนี้ยังต้องให้ความเป็นธรรมนะว่าอนุเขาไปเจอแล้วถึงตั้งแค่อนุกรรมการสอบ
ฮะ
นะแต่ประเด็นก็คือว่าเห็นเลยว่าสิ่งที่กตส.ทำเนี่ยนะคือคณะกรรมการตรวจสอบคุณทักษิณจับผิดคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ มีปัญหาคือคุณมองข้ามไปเลยว่าถึงกระบวนการโปรเซสต้นสายปลายทางข้าราชการมีเอี่ยวไม่มีเอี่ยวคุณเล่นจับผิดที่คุณทักษิณกับคุณสุริยะเลย
อืม อืม อืม
คุณมีอคติกับตัวนักการเมืองไงแล้ว
ใช่ฮะ
ครับ
คุณลืมไปว่าจริงๆแล้วทุจริตอาจจะเกิดขึ้นในระดับต่ำกว่านั้น
ใช่ฮะ
คือการทุจริตทั้งหมดในบ้านเราต้องมีข้าราชการทำงานให้ครับ
ใช่คือเห็นเลยว่า
ไม่มันอาจจะเริ่มที่ข้าราชการก็ได้นะ
หูด
ครับใช่เพราะข้าราชการกุมเอกสารทั้งหมดไว้ในมือไงฮะกุมจังหวะในการให้ข้อมูลไว้ในมือ
ครับนี่ ที่ปปช.แถลงเนี่ยเห็นชัดเลยว่าคตส.เนี่ยมีอคติมากคือคุณละเว้นเลยไปฟ้องได้เลยคุณละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าข้าราชการประจำเหล่านี้ไม่ทำไมต้องให้ปปช.มาตั้งอนุกรรมการสอบอีกที
อืม อืม อืม
แต่ว่าบางคนในนี้ไม่ใช่ข้าราชการด้วยซ้ำไปอย่างคุณสุภเดชภูลวิพัฒน์เนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของธนชาติ
ครับ
แล้วมันนั่งในคณะกรรมการ
อืม
ครับ
ก็เลยอาจจะถูกพ่วงไปด้วยเสร็จแล้วก็มีอดีตนายตำรวจอดีตคืออัยการบางคนเนี่ยไม่ได้บางคนมานั่งในบอร์ดเฉยๆ
ฮะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวโยงกับรัฐบาลขนาดไหน
ครับ
ครับคตส.นะฮะชงเรื่องเข้ามาทั้งหมด13คดีนะฮะที่ฟ้
นะฮะดูกราฟิกนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะฮะมีกราฟิก
องคุณ รัฐบาลคุณทักษิณนะครับ ที่ไปอยู่ในคดีที่ศาลตัดสินไปแล้วนะฮะมีทั้งผิดทั้งยกฟ้องนะครับส่วนใหญ่จะยกฟ้องเนี่ยนะฮะ5คดีนะฮะที่อยู่ในชั้นศาลเนี่ยที่อยู่ในชั้นศาลอีก กี่คดีล่ะอีก1คดี
ฮะ
อีก 3-4 คดีนะฮะ4คดีนะฮะแล้วก็คดีที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.หรือ
สี่คดี
ครับ
อัยการสูงสุดอีก4คดี
อ๋ออยู่ในศาล4คดีนะฮะ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็มีคดีกรุงไทยที่ศาล
ครับ
รับฟ้องนะฮะ
ครับฮะ
แล้วก็มีคดีอื่นๆที่จ่ายจำหน่ายออกไปสำหรับคุณทักษิณโดยเฉพาะก็คือคดีทุจริต โครงการออกสลากเลขท้ายพิเศษ2ตัว3ตัว
ครับ
คือคุณทักษิณไม่ได้กลับมา
ครับ
ไม่ได้ขึ้นศาลเขาก็เลยเก็บไว้ก่อน
ครับคดีที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของปปชคือที่อยู่ในมือปปชตอนนี้นะฮะก็นอกจากเรื่องมีเรื่อง นอกจากเรื่อง ซีทีเอ็กซ์ แล้วนะฮะก็จะมีเรื่องโครงการบ้านเอื้ออาทรอีกนะ
อ๋อยังอยู่อะฮะ
ฮะที่มีคุณวัฒนาเมืองสุขเป็นเบอร์หนึ่งที่จะโดนเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็มีคดีท่อร้อยสายไฟในสนามบินสุวรรณภูมิ นะฮะอันนี้คุณสุริยะโดนนะฮะเป็นก็ยังไม่มีฟันธงออกมานะครับแล้วก็มีอย่างที่คุณปลื้มคือคดีกรุงไทย
แต่ผมนั่งคิดดูจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสุวรรณภูมิสำคัญเพราะว่าการที่จะเอาผิดคุณทักษิณเนี่ยคุณต้องพยายามที่จะบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำไว้เป็นผลงานชิ้นโบแดงสุวรรณภูมิมีการโกง
ครับ
ครับ
แล้วถ้าในสุวรรณภูมิมันไม่มีการโกงเนี่ยมันก็ผิด ไอ้ agenda นั้นอ่ะ
ใช่
มันต้องเข้าทาง agenda งั้นเนี่ยว่าสุวรรณภูมิมันโกง
อืม อืม ครับแล้วมันก็มีประเด็นเรื่อง King's Power เป็นของคุณเนวินอะไรลากกันไปหมดมากๆในช่วงนั้นนะครับ
ครับฮะ
ก็ตกลง อันนี้ก็หลุดไปแต่ยังมีอีกหลายคดี
ครับ
ครับในคดีคตสน่าสนใจนะถ้ามีเวลามานั่งคุยกันดูก็ดีเพราะจริงๆหลายคดียกฟ้อง
อืม
นะมีคดีบางคดีอย่างเช่นคดีเรื่องที่ดินรัชดาก็โดนแบบ
ครับ
งงๆนิดหน่อย
มันผิดแต่มันแบบมันก็
ครับ
นิดเดียวนิดเดียวเทคนิค
นิดเดียว
แต่ส่วนใหญ่คดีที่เกี่ยวกับรัฐประหารในบ้านเราทุกรัฐประหารจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับก็คือว่าพอกระแสรัฐประหารจบเนี่ยคดีมันหลุด
ฮะเรื่อง
คือมันเป็นคดีการเมืองแต่เราไม่ค่อยยอมรับมันเป็นคดีการเมืองกันนะครับ
ครับ